แล้วพอวันเนี้ยก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชอินเตอร์แบงค็อกแล้วเนี่ย แนวทางการทำทีมของ ต้องเรียกว่าโค้ชจ่าเย็นไหมโค้ชจ่าเย็นนะ หรือโค้ชเย็น
ก็โค้ชนะครับก็เป็นโค้ชแหละครับเป็นก็แต่ก็ถามว่าเราตอนนี้เราก็ยังเป็นโค้ชอยู่
เออ
ถามว่ามันก็โค้ชแล้วเพราะว่าเรา
ครับ
เรียนโค้ชมาด้วยอะไรเงี้ยเราก็สุดท้ายเราก็ได้เป็น
เออ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เรา
ครับ
ก็ต้องแบบหนึ่งต้องมีความมั่นใจในการถ่ายทอดออกไปถ้าเรายัง
ครับ
ไม่มีความมั่นใจในเด็กมันก็จะดูแบบไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเราอะไรเงี้ย
แล้วแนวทางการทำทีมจะเป็นคนชื่นชอบสไตล์เกมรุก หรือเน้นตั้งรับหรือเป็นแบบสไตล์แบบติกิตะกะหรือยังไงฮะที่วางไว้ที่ตอนนี้ที่คิดไว้
คือสไตล์ผมก็ดูจากการเล่นของผมเลยอ่ะมันก็จะส่งมาแล้วก็หนึ่งต้องคุณต้องมีกำลังนิดนึงเพราะว่า
อือฮึ อืม
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องวิ่ง เหมือนจ่าเย็นทุกคนอะไรเงี้ยเราก็รู้เราก็พยายามเข้าใจทุกคนตอนที่เราเป็นนักเตะเนี่ยเราเข้าใจแค่ตัวเราคนเดียวแล้วก็เพื่อนร่วมทีมไม่กี่คนอะไรเงี้ยแต่พอเรามาเป็นโค้ชเนี่ยเราต้อง
ครับ
เข้าใจทุกๆคนว่าใครเป็นยังไงใครเล่นยังไงสไตล์ไหนแล้วสิ่งที่เราให้เขาไปเนี่ย เขา ตอบโจทย์ที่เราให้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็พยายามเอานักเตะ มาอยู่ในวิธีการของเราด้วยถามว่าวิธีการของเรามันยากไหมมันก็ไม่ยากหรอกครับแต่
ครับ
น้องๆต้องเข้าใจด้วยอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็มันก็ต้องไปพร้อมกัน
อืม
ทั้งเด็กทั้งโค้ชอะไรเงี้ยว่าถ้าฟุตบอลถ้าไม่ต่างคนต่างไปมันก็ ไม่มีทางไปสู่เป้าหมายได้
ครับ